สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมีคอมเทพมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นคอมที่แบบเรียกว่าเทพที่สุดเท่าที่เคยขายมาเลยนะครับ เป็น Ryzen 7 9800X 3D นะฮะ แล้วก็ 5070 Ti ครับ ตัวนี้ครับซื้อมาไม่ถึงปีนะฮะ ประกันยาวๆครับ ประหยัดกว่าซื้อมือหนึ่งเยอะมาก ราคาแค่ 72,900 บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้ ถ้าประกอบสเปคนี้เป๊ะๆฮะ ราคาล่าสุดตอนนี้จะขึ้นไปถึง 90,000 ขึ้นไปเลยนะครับ สามารถเช็คกันได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ โคตรแรงครับ ขอบอกเลยครับ เพราะว่าเป็น R7 9800X 3D นะครับ ใครเล่นเกมทุกคนก็จะรู้กันดีนะครับ ว่าเล่นเกมได้โหดขนาดไหน แล้วก็มาพร้อมกับ RAM ครับ 32 GB ครับ BUS 5600 Corsair Vengeance นะครับ Power Supply ครับ เป็น 1,000 วัตต์ 80 พัท Platinum นะครับ Super Flower Leadex 7 PRO แล้วก็ในส่วนของพัดลมนะครับ พัดลมเนี่ยก็เป็นพัดลมเทพเช่นเดียวกันนะครับ ลองไปหาดูได้นะครับ พัดลมตัวนี้ Noctua NH-D15 นะครับ เป็นพัดลมที่เรียกได้ว่าเบามากแล้วก็เย็นสุดๆนะครับผม ใช้แทนชุดน้ำได้เลยนะครับ ราคาเนี่ยแพงกว่าชุดน้ำ3ตอนดีๆนะครับตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของ M.2 นะครับ เป็น2 เทราไบต์เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นของ WD Black นะครับ SN770 แล้วก็ Mainboard ครับ Mainboard เป็นของ Gigabyte นะครับ B850M Gigabyte Gaming X WiFi 6E ครับ ก็เคสเนี่ยก็จะใช้เป็นของ Zalman P30 Black V2 นะครับ เป็นประกันของ JIB ทุกตัวนะครับ ยาวๆ กล่องครบทุกชิ้นนะครับ เครื่องนี้ประกอบมาเมื่อวันที่ 9 เดือน 3 ปี 2025 นะครับ ถ้านับอายุจากตอนวันที่ประกอบนะครับ ปัจจุบันก็คือ 10 เดือนเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ ก็ประกันก็คือเหลือๆครับ มีประกันครบทุกตัวครับ ไม่ต้องกังวลว่าเป็นของมือ 2 แล้วเนี่ยจะไม่ดีนะครับ เพราะว่ามีประกันทุกตัวครับ แล้วก็เป็นของใหม่ด้วยนะครับผม ในส่วนของร้านเนี่ยก็เช็คมาให้เรียบร้อยแล้วครับว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยยังใช้งานได้ปกติดีหรือไม่นะครับผม ก็ประกอบถูกกว่ามือหนึ่งขนาดนี้นะครับ ก็ต้องจัดกันแล้วครับ ก็ถ้าหากใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อกันมาได้นะครับผมที่ Line แอดนะครับ สแกน QR Code นะครับ หรือโทรมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็รีบๆติดต่อกันเข้ามานะครับ ตัวนี้ผมมองว่ามีคนสนใจเยอะครับ ทันทีที่ลงเนี่ยผมมองว่าไม่เกิน 3 วันนะครับ น่าจะมีคนเอาไปแล้วนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้นะครับว่าประกันแต่ละตัวเนี่ยใช้งานได้ถึงเมื่อไหร่นะครับ ก็ดูใต้ description ใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม